สวัสดีครับ วันนี้พวกผมนะครับคอมพิวเตอร์อยู่ที่ช่อง Computer Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวก็ไปดูในคลิปกันอีกทีนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับในการที่พูดถึงโควิดนะครับ ก็คือว่าโควิดทำพิษ ทำพิษยังไงกับ ประเทศเรามั่งนะครับสำหรับเด็กในใจเด็กที่ มีความรู้สึกที่เรียนออนไลน์นะครับ ที่ไม่ค่อยชอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปดีกว่าครับ ว่าอาการ อันนี้แค่ของผมนะ ไม่ใช่ทั้งประเทศเนี่ย บางคนก็อาจจะเหมือนผม บางคนก็อาจจะไม่เหมือน ก็คือว่าคนเรามันมีทุกอย่างไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ยกเว้นความดีเนาะความดีมันเหมือนกันอยู่แล้ว ถ้าคนทำดี ตั้งใจเรียนมันก็เหมือนกันอยู่แล้ว ถ้าคนตั้งใจเรียนก็ไม่มีอะไรมากแค่ไปไปดูดีกว่าว่าโควิดมันจะทำพิษยังไงกับผมไป ก็ โควิดนะครับ ก็ตั้งแต่โควิดเข้ามานะครับ ก็ อยู่กับประเทศไทยก็ตอนนี้สองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมสองปีกว่าแล้วครับ เกือบเกือบสองปีราวๆนะ จะสามปีแล้ว สองปีกว่า ตอนมสองเอ้ยตอนมสามนะครับ ผมก็ได้เรียนออนไลน์ ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ค่อยชอบโควิดสักเท่าไหร่เลยครับ ก็มีบางช่วงครับที่ไม่ได้ออกไปไหนมาไหนนะครับ แล้วก็มสามนะครับ ก็แทบจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนแหละครับ ไปโรงเรียน ก็นั่งกินข้าวเล่นด้วยกันแค่นั้นใกล้ๆ แล้วก็อยู่ในห้องที่ใกล้กันมากอ่ะ นี่ทุกอย่างเลย เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยครับ นั่งใกล้ชิดกันไม่ได้ ครูก็เดินตรวจทั้งโรงเรียนอ่ะ วันที่ไปตอนอยู่มสามอ่ะ ไหนจะสอบนู่นสอบนี่ออนไลน์ ไหนนักเรียนจะไม่เรียน ขี้เกียจอะไร ตื่นสายอะไรแบบเนี้ย มันไม่ถูกต้องครับ โควิดออกไปเถอะครับ ขอร้อง ก็ มันมัน อธิบายไม่ถูกครับ มันไม่ชอบอะครับ ไม่ชอบโควิดเลย ก็มสี่ผมยังมาโดนโควิดเล่นงานกันอีก แล้วผมอยู่ในพื้นที่สีแดง แล้ว แมสอีกอะ ออกไปไหน ไม่ค่อยได้ออกไป ไหนจะพกเจลแอลกอฮอล์อุ้ยโควิดทำพิษมากเลยอุ้ยไม่ชอบเลย เวลาเรียนเนี่ย บอกเลยใจนึงอะตั้งเรียนตั้งอยากเรียนนะใจนึงอะคือผมอยากเรียนนะใจนึงอีกใจนึงก็โอ้อยากเรียนอยากเรียน แต่ สมองเบลอไปแล้วก็คืออยากนอนไปแล้วอ่ะก็คือถ้าไม่ไหวจริงเนี่ยเนี่ย ผมให้ทุกคนดูโต๊ะผมเลย ถ้าผมไม่ไหวนะ รองรับผมอยู่ละหนังสือ โต๊ะนอน แต่เอาหมอนมาเพิ่มก็ได้เนี่ยหมอนหมอนก็เนี่ยหมอนอยู่ฝั่งเนี้ย เนี่ยที่นอนผม ผมก็เดินไปเอาของแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก เออ จะเอาอะไรมากครับ เฮ้ ก็ งานก็ตอนเนี้ยก็มี ผมอะ ก่อน ก่อนหน้านี้ก็มีประมาณร้อยกว่างานนะครับที่ผมนับทั้ง จะมีจะบอกกันมีทางไหนทางไลน์ฮาร์ดรูมแล้วก็จะมีทางอื่นๆอีก ช่องทางหนึ่งอะของห้องผมนะ เนี่ยผมนับไปวันที่สิบห้านะครับนี่ผมเขียนตรงนี้ไว้ วันที่สิบห้าเดือน สิงหา มีร้อยกว่างาน แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เก้า วันที่เก้า เดือนอะไรกันยา งานมีเพิ่มไหมถามมีเยอะไหมก็เยอะนะ นี่แหละคือคำตอบ ก็ไม่น่าถาม การบ้านสั่งได้ทุกวันทุกเว้นครูเอ้ยครู ไหนใกล้จะถึงสอบช่วงปลายภาคเรียนที่หนึ่ง นี่แหละประเด็น นักเรียน ไม่ไหวจริงๆครับ โควิดทำพิษก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ ก็ผมไม่รู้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 เฮ้ ก็ผมก็ไม่รู้อะไรนะครับก็ ถ้าพูดอะไรประการถ้าพูดอะไรผิดก็ขอโทษในที่นี้ด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็คลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนที่เป็นนักเรียนหรือผู้ใหญ่นะครับเวลาไปข้างนอกสวมแมส อย่างหนาๆ พกเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ไม่สัมผัสสิ่งที่เป็นของ สาธารณะสัมผัสเสร็จก็ถ้าสัมผัสนะสัมผัสเสร็จก็ฉีดแอลกอฮอล์ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ถ้าเป็น นักเรียนตอนเรียนก็ง่วงก็เต้นออกกำลังกายไปด้วยก็ยิ่งดีแฮ่ ดูแลสุขภาพคูณสองถูกต้องเลยครับ <laughs> แล้วอาจารย์รู้ไหมไม่รู้ถ้าเราไม่เปิดกล้องไงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเกมไม่ต้องเปิดกล้อง แค่เปิดไปตอบอาจารย์ถ้าอาจารย์เรียกชื่อสวัสดีครับ แล้วก็ไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายคือวิ่งเหยาะๆในบ้านก็เปิด ถอดสายสโมสอออกหรือสายหูฟังออกจากเครื่องคอมหรือโทรศัพท์ ก็วางไว้หรือว่าถ้าอาจารย์เรียกหรือว่าเราก็จะได้ยินเสียงอาจารย์สอนแต่ว่าเราจะไม่เห็นเนื้อหาที่อาจารย์สอนแค่นั้นก็ ถือว่ายังดีไม่ใช่หนีไปเล่นเกมนะครับก็การเรียนสำคัญ สำคัญนะครับกับพวกเราทุกคนนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นผม ผมนะครับก็ต้องการเกรดเทอมหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากว่ากับผมต้องไปสอบโรงเรียนเตรียมทหารนั่นเองนะครับก็คือว่า เกรดเทอมนี้สำคัญกับผมมากเพราะผม จะไปสอบเร็ว ภาย ต้องรอดูการสมัครนะครับ ถ้าสมัครแล้วก็ต้องสมัครเลยครับ ก็รอดูทาง ทางโรงเรียนเตรียมทหารประกาศนะครับ ถ้าประกาศผมก็จะสมัครนะครับ ก็รอขอสรุปว่าจะสอบวันที่เท่าไหร่อีก มอบ ไปรายงานตัวอีกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าสอบติดก็โชคดีของผม ถ้าสอบไม่ติดก็ยังมีโอกาสอีกปีสองปี ก็ถือว่ายังดีครับ ก็ ไม่มีอะไรมากสำหรับเกรดมมสี่ เทอมหนึ่ง ถึงมหก เทอมหนึ่งสำคัญสำหรับนักเรียนที่ไปต่อมหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือว่ามันต้องแข่งกับคนอื่นอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆนะครับ ตั้งใจเรียน ตั้งใจศึกษานะครับ ไม่ใช่ หรือน้องๆ อยู่ระดับมัธยมก็เหมือนกัน มัธยมหนึ่งถึงสามก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นมสี่แล้วก็ต้องใช้เกรดแข่งคนอื่น มันเอาแค่ห้าเทอม ไม่ใช่หกเทอม ไม่ใช่ไปตั้งใจเทอมสุดท้าย อันนี้ก็ไม่ถูก หรืออยู่ประถมก็เหมือนกัน ประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกนะครับ มันก็ต้องใช้เกรด ห้าเทอมเหมือนกัน ไปต่อต่อโรงเรียนอื่นๆ เข้ามหนึ่งนะครับ อันนี้ฝากไว้ให้คิด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย